สวัสดีครับ ศึกฟุตบอล รีโว่ ไทยลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่ สามสิบ แล้วนะครับ นี่จะเป็นสัปดาห์สุดท้าย เราก็จะทราบบทสรุปมหากาพย์การแย่งชิงอันดับที่ สาม ก็ได้จบสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการท่าเรือ เอฟ ซี ครับที่การันตีเข้าป้ายเป็นอันดับที่ สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ก็ความชัดเจนก็เริ่มที่จะเห็นภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับและในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีคู่ไหนที่น่าสนใจบ้างไปดูได้ใน Thai League Preview กันได้เลยครับ สำหรับคู่บิ๊กแมตช์ในสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องยกให้เป็นคู่สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่จะเตรียมฉลองแชมป์ในบ้านสมัยที่ แปด เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี นะครับทีมจากอันดับที่ สิบสี่ ที่เพิ่งมีข่าวร้อนแรงกับนักเตะคนสำคัญของทีมไปเมื่อหลายวันก่อนนะครับพวกเขาต้องการ สาม คะแนนนะครับเพื่อที่จะลุ้นรอดตกชั้นในฤดูกาลนี้ครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากแต่อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ครับ เพียงแต่ว่าเจ้าบ้านอย่างปราสาทสายฟ้าเนี่ยพวกเขาจะยอมให้ผ่านไปได้หรือไม่ เพราะว่าการฉลองแชมป์เนี่ยจะสมบูรณ์ที่สุดหากชนะในบ้านเป็นเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับ หลังจากพบกับความพ่ายแพ้ สอง เกมติดต่อกันนะครับทำให้ตอนนี้ครับทัพกิเลนผยองยังคงอยู่ในอาการที่ เรียกได้ว่าเมาหมัดอยู่พอสมควรนะครับหลังจากโดนทีเด็ดของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดและทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยพลาดการลุ้นอันดับที่ สาม ไปในที่สุด ในสัปดาห์นี้เมืองทองจะเปิดบ้านพบกับราชบุรี เอฟ ซี ที่ฟอร์มเนี่ยกำลังร้อนแรงเลยนะครับ เกมนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ต้องการปิดฤดูกาลอย่างสวยงามด้วยการคว้าชัยชนะ ซึ่งแน่นอนครับว่าเกมปิดฤดูกาลเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็น ฟุตบอลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับ เพราะว่านัดสุดท้ายของพวกเขาทั้งสองทีมเนี่ยก็ต้องทำผลงานให้ดีที่สุดเป็นการตอบแทนแฟนบอลต่อไปครับ เราข้ามฟากมาที่โซนท้ายตารางกันบ้างนะครับ ในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กับการที่เราจะทราบว่าใครจะอยู่ต่อในฤดูกาลหน้านะครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจคงจะเป็น สอง คู่ที่ต้องแย่งอันดับที่ดีที่สุดสำหรับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี อันดับที่ สิบสอง มี สามสิบสอง คะแนน เปิดบ้านพบกับสุโขทัย เอฟ ซี ที่พวกเขาการันตีรอดตกชั้นไปแล้วนะครับ เกมนี้ต่อพิฆาตเนี่ยต้องการ หนึ่ง คะแนนอย่างน้อยนะครับ เพื่อพวกเขาจะได้ลอยลำในศึกไทยลีกหนึ่งต่อไป ส่วนอีกคู่ที่น่าสนใจครับ เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับ ทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับ ทีมที่การันตีอันดับที่ สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนครับว่าเกมนี้ทัพจงอางพยองครับ พวกเขาขอเพียงแค่ หนึ่ง คะแนนเช่นเดียวกัน เพื่อการันตีการอยู่รอดต่อไปโดยที่พวกเขาไม่ต้องไปสนใจคู่อื่นๆในวันเวลาเดียวกันนะครับ ส่วนโปรแกรมคู่อื่นๆที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้มีดังนี้ครับ นี่คือทั้งหมดของ Thai League Preview ในสัปดาห์ที่ สามสิบ ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายของฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศไทยนะครับ เกมในการแข่งขัน สิบหก ทีมที่ฟาดฟันกันมาจนถึงนัดสุดท้ายก็มีทั้งสมหวังผิดหวังนะครับ ครบทุกอารมณ์ของฟุตบอลไทย ก็ขอขอบคุณที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอด สามสิบ สัปดาห์นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทสรุปของไทยลีกสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ